สวัสดีครับพบกับ wangkham family นะครับวันนี้นะครับวันนี้ผมจะพามาดูอะไรให้มันเข้ากับเทศกาลหน่อยนะครับวันนี้วันนี้เทศกาลของเราก็คือเทศกาลอะไรนะครับ
ลอยกระท
ลอยกระทงนะครับวันนี้เราได้วิทยาการโอ้ยวิทยาการซะแล้วตุ้มตุ้ม
ง
อันนี้เราเล่นมุกไปหน่อยนะครับวันนี้เราได้วิทยากรนะครับในเรื่องการทำกระทงนะครับที่เชื่อกันว่าสวยที่สุดในโลกนะครับ มีที่เดียวนะครับไม่มีที่ไหนนะครับวันนี้ wangkham family ของเราจะขอเสนอนะครับการทำกระทงที่สวยที่สุดนะครับเป็นกระทงที่อนุรักษ์ธรรมชาติเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าไม่มีไม่มีโฟมไม่มีอะไรที่ว่าทำลายโลกนะเรารักโลกนะครับโลกเขียวนะครับโลกสีเขียวนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับสำหรับแนะนำวิทยากรวันนี้นะครับวันนี้นะครับนี่ครับเจ้าแม่ ติ๊กต็อก นะครับนี่นะครับ
สวัสดีค่ะคุณครูแนนค่ะ
ครับ ครับผมคุณคุณแนนนะครับกับพี่ใหญ่ของเรานะครับคุณครูราหุลนะครับวันนี้กิติมาศักดิ์นะครับจากแดนใต้มาดูกระทงแดนใต้กับกระทงแดนเหนือจะเป็นยังไงครับเดี๋ยว
แดนใต้กันแดน
กระทงแดนอีสานจะเป็นคนตัดสินนะครับ <laughs> สำหรับทีมงานนะครับทีมงานนู่นครับยืนแอบแอบอยู่นะครับ
ทีมงานเตรียมอุปกรณ์นะคะ
อันนี้ทีมงานเตรียมอุปกรณ์นะครับตัดต้นกล้วยนะครับขุดทุกอย่างตัดทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับปลาลองนะครับปลาลองนะครับอ่ามาดูวัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับแนน
ใบตองค่ะแล้วก็ต้นกล้วย
มีใบตองกล้วยใบตองเนี่ยคัดยังไงครับคัดยังไงอ่าอันนี้คือต้นกล้วยหรือหยวกกล้วยใช่ไหม
หยวกกล้วยต้นกล้วยล่ะค่ะ
ใช่ค่ะต้นกล้วยหรือหยวกกล้วยเนี่ยแหละค่ะ
โอเคประลองเทคนิคการคัดใบตองเนี่ยประลองมีเทคนิคอะไรไหมฮะ
ที่จะมาทำกระทง
ที่มาทำเนี่ยเป็นยังไงใบตอง
ใบตองมันต้องเป็นไง
ถ้าหากว่าถ้า
อ่า
ถ้าใบตองแก่เกินไปมันก็จะเหลืองแต่ก็ถ้าหากว่าสำหรับคนชอบก็
หรอ เป็นสีในตัว
มันก็จะออก
โอ
สีทอง้ทองหน่อย
ครับมันมีเกี่ยวกับการมันแตกมันอะไรไหม มีผลไหม
ถ้าแตกแล้วไม่มีปัญหาจ้ะ
อ๋อ
พอตัดตัดมาแล้วก็ตากแดดไว้นิดหน่อย
แล้วเราตัด
อ๋อ
ให้มันนุ่ม
เราต้องตัดช่วงเวลาไหนเช้ากลางวันเย็นตัดได้ไหม
ๆไม่ตอนไหนก็ได้แต่ขอให้มีแดด
อ๋อตอนไหนก็ได้ อ๋
อ๋
พอตัดแล้ว
อ
อต้องมีแดดมา
ตากแดดไว้นิดนึง
ให้มันลวกๆแดดหน่อยเนาะ
จ้า
เออเห็นแถวบ้านผมเขาเอาเขาเอาไปไปอังกับไฟอ่ะไปลนไฟลนไฟ
โอ้ยอันนั้นมันมันมันสำหรับแบบเอาไปห่อหมกทำขนม
ทำขนมไหม อ๋อ
แต่ถ้าเรามาทำอย่างนี้แค่ตากแดดก็พอมั้ง
ใช่ถ้าหากว่าถ้าเราไปลนไฟแล้วมันจะออกสีดำ
อ๋อพอโอเค
อ๋อ
โอ้ทำให้อรรถรสของการเป็นธรรมชาตินี่หายไป
อ่า
ใช่
นะครับกล้วยเนี่ยเป็นกล้วยอะไรนะครับกล้วยจำเป็นไหมว่าต้องเป็นกล้วยน้ำว้า
กล้วย มันจะมีอยู่สองอย่างที่ว่าทำได้ก็คือกล้วยน้ำว้ากับ
อืม
กล้วยตานี
อ๋อ
ใบตอง
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกล้วยข้างกล้วยเครื่องสีแดงผมนี่ไม่ได้เนาะ
อืม น้ำว้าค่ะ กล้วยตานี
มันก็ได้อยู่แต่หากว่าแต่ก็ที่ว่าเขานิยมมากๆก็คือ
แต่ อ๋อ
กล้วยน้ำน้ำว้ากับกล้วยตานี
ครับ
อืม
อ่าทีนี้เรามาดูอ่าวัสดุอีกอันหนึ่งเนาะที่ขาดไม่ได้ก็คือหยวกกล้วย
ใช
ใช่ค่ะ
่
ที่ตัดมาจากต้นกล้วยเนี่ย เราจะเอาขนาดหน้าตัดเท่าไหร่หน้าตัดเท่าไหร่ถึงจะประมาณว่าสวยหรือว่าตามแต่คน
แล้วแต่ค่ะ
ก็แล้วแต่
ชอบ
อยู่ที่เรา
ใช่
อ๋ออยู่ที่เรา
อ่า เราต้องต้องการใหญ่
เราอยากได้กระทงใหญ่ก็เราก็เอาต้นใหญ่ถ้าหากว่าอยากได้ต้นเล็กน้อยๆหน่อยก็เอาต้นย่อมลงมา
อ๋อ ครับแล้วความหนาความหนา
ความหนานี่ก็
ประมาณกี่นิ้ว
ถ้าอยากเราอยากได้หนาก็ประมาณสองนิ้ว
อ๋อถ้าหนามากก็ไม่ดีใช่ไหม
ปกติก็ ไม่ดีค่ะ
ทำมันจะเป็นยังไง
นิ้วครึ่ง
ถ้าหนามากมันจะจมเนาะมันจะไม่ลอยมันจะหนักใช่ไหม
มันมันไม่จมอะแต่หากว่ามันจะจะหนักยัง
อ๋อ
ไม่สวย มันไม่สวยค่ะ
อ๋อถ้าได้ดีๆประมาณสองนิ้ว
ค่ะ
อืม
ประมาณสองนิ้ว
สองนิ้วหรือนิ้วครึ่งเนี่ยนิ้วครึ่งเนี่ยแหละ
อ่าอ่า เป็นกล้วยที่เรานำมาจากไหนครับนี่
จาก
เป็นผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนไหม
ค่ะ
โอ
กล้วย้
โรงเรียนเราปลูก
กล้วยข้างโรงเรียน
เรามีสวนเกษตรของโรงเรียนนะครับปลูกกล้วยน้ำว้าไว้เยอะนะครับ
ข้างโรงเรียน
อ่าต่อไปมาถามพี่สาวผมมั่งนะครับอันนี้เป็นต้นอะไรพี่ใบอะไร
ใบหยกใช่ไหม
เรียกอะไร
ใบหยกใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
อ๋อ
กล้วยใบอะไร
อันนี้ฝากนะครับท่านผู้ชมไปเป็นการบ้านนะครับไปหาคำตอบว่ามันคือใบอะไรนะครับ
ใบหยก
พอดีเราก็ปลูกไว้ประดับโรงเรียนนี่แหละนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวลองเอาใบนั้นมาทำด้วยได้ไหมน่ะ
เนี่ยทำอยู่เนี่ย
อุ้ยใบใหญ่พอ
ใหญ่เกินไปใช่ไหม
อันนั้นมันใบใหญ่มันแตกกันหา
เออใบหยกเขาก็นิยมทำนะเนี่ยสวยนะเนี่ยโอ้โหเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว นะครับอันนี้
อันนี้จะง่าย
จะง่ายใช่ไหมนะครับ
เดี๋ยวทำเป็นชั้นๆได้
เอ่อทำทำกี่กี่กี่ชั้นครับ
สักสามชั้น
สามชั้นใช่ไหม
ปีก
สลับกันไปเรื่อยๆเนาะ
จะม้วนอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
โอ้น่ะ
จะม้วนอย่างนี้ก็ได้
เอาอย่างนี้ก่อนเดี๋ยว
อ่าจะ
อ่าอันนี้ก่อน
ค่อยม้วนเป็น
แล้ว
แล้วก็แล้วก็อีกขึ้นอีกชั้นหนึ่ง
งั้น
แล้วแล้วแต่แล้วแต่สูตรที่วางไว้ใช่ไหม
ค่ะ
อยู่ในหัวครูเรืองใช่ไหมครับ
โอ้ในหัวเนี่ย ทำแข่งกับเด็กค่ะสอนเด็กไปแล้วให้เด็กทำ
สอนเด็กไปแล้วใช่ไหมเออเราต้องเอาตัวอย่างของเด็กมาดูด้วยเนาะ
สวยมากเลยเด็กทำก็สวยมากผู้ปกครองที่นี่เขาจะมีฝีมือในการทำกระทง
นะครับ โอ้นะครับแล้วเราเอาอะไรมาเสริมอีกไหมเป็นดอกมงดอกไม้ใส่ไหม
มีค่ะเนี่ยใน
มีค่ะใส่ดอกไม้
จนมาในสวนนั่นนะ
โอ้อ่านี่คือขั้นตอนแล้วครับตอนนี้
ดอกไม้สดค่ะ อันนี้ก็จะห่อนะคะคือแบบว่าห่อหยวกกล้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อความสวยงาม
เออ
อ๋
เพื่อที่จะไม่ให้เห็น
แล้วทำไม
อเก็บเก็บใช่ไหม
นะคะ ใช่เก็บรายละเอียดค่ะใช่แล้วก็ห่อไว้อีกชั้นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
เก็บรายละเอียด ครับ เนี่ยนะเทคนิคนะครับเนี่ย
ค่ะ
นะครับเป็นความรู้นะครับเข้ากับบรรยากาศเลยตอนนี้กำลังจะลอยกระทงเย็นนี้ครับ
ค่ะ
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
เออกระทง
ของเราเนี่ย ไม่มีโฟม
ใช่ค่ะ
ไม่มีวัตถุมีพิษ ไม่มีวัตถุที่ทำลายโลกนะครับโฟมนี่ใช้เวลาในการย่อยสลายเนี่ยหลายร้อยปี
ธรรมชาติ
ห้าร้อยปี
แต่ของเราเนี่ยย่อยสลายลงไปในน้ำแล้วก็เป็นอาหารของปลากินพืชได้ นะครับ สบายมากเลย ต้นกล้วยก็ไม่ต้องซื้อนะครับดอกไม้ก็เก็บนี่แหละฮะเนี่ยเป็นดอกดาวเรืองในโรงเรียนเราปลูกไว้นะครับช่วงนี้นะครับ
เก็บเราโรงเรียน ดอกเล็กดอกน้อย
อ่าเดี๋ยวว่าจะกระทงพิเศษหน่อยใส่ใบหงหยกหงอะไรสักหน่อยไม้ด่างจะดีไหม <laughs> มันจะคุ้มไหมเนี่ย
อะไรนะเขาเรียกอะไรต้นอะไรนะ
ไอเนี้ยเหรอคะ
อืมนั่นแหละ
ถามพี่กู นะครับพี่ Google บอกได้
มีขายไหม
ใช่
อืม
แพงด้วยนะต้นนั้นเนี่ย
ครับพอดีที่โรงเรียนไม่มีเอกเกษตรนะครับสักคนเลยก็เลยไม่รู้จักชื่อมันแต่รู้แค่ว่ามันสวยเป็นไม้ประดับนะครับ
ใครใครรู้จักก็บอกได้นะคะ
อ่าใครรู้จักก็เขียนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
อ่า
จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ
เนี่ยขายแพงถุงเนี่ยสามสี่ร้อยนะเนี่ยเวลาเขาไปใส่ถุงไปซื้ออ่ะ
เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ อืมเนี่ย
เพราะใบมันสวย
แค่วางๆก็สวยนะครับเขามีสีในตัวอยู่แล้วครับเป็นการไล่สี
ไม้ด่างไม้ด่าง
ให้ด่างเป็นสีแสงเงาไล่สีอ่อนเข้มในตัวอยู่แล้วนะครับ
ไม้ด่างเลยนะเนี่ยคุณเนียน
เป็นหนึ่งในไม้ด่างเหมือนกันนะครับกำลังเป็นที่นิยมนะครับ
ไป
อืม เนี่ยครับวิธีการ โอ้โหที่มันล้นมาผมก็ยังนึกว่าจะพับยังไงนี่ครับอ๋อวิธีการง่ายๆนะครับฉีกไปเลยนะครับ
ฉีกออกไปเลยค่ะ ค่ะ
อันนี้นะครับเป็นต้นตำรับของทางเหนือครับ เหนือนี่เขาจะเก่งเรื่องการทำกระทงอยู่แล้วครับโดยเฉพาะสุโขทัยนะครับ
อันนี้แบบแรกนะคะที่จะพับนะคะก็จะพับไปแบบนี้นะคะ
เอออันนี้ นะครับ
เข้าไป นะคะ
อ๋อคล้ายๆกับทำเป็น
ใช่
พานใบสีพานอะไรนะ
แล้วก็จะติดตรงนี้นะคะแล้วก็จะทำให้รอบเลยนะคะ
อ่า วัสดุที่ใช้ติดเนี่ยคืออะไรครับ
อะไรคะ
เป็นเป็นวัสดุที่ใช้เย็บเนี่ย
อ๋อ ส่วนมากจะเป็นเข็มหมุดค่ะ
เข็มหมุดนะครับ
ไม้กลัดก็ได้
ค่ะ แต่อันนี้ก็คือจะจะเอ่อแม็กให้มันรอบอันนี้ก่อนแล้วก็มาใส่ทีเดียวเลยนะคะ
โอ้ประยุกต์หน่อยนะ
ใช่ค่ะ
ครับครับสุดยอดสุดยอด
จริงๆสมัยก่อนเขาจะใช้เย็บนะ
อ่า
อ่าใช่ สมัยก่อนก็จะมีแบบเข็มได้แล้วก็เย็บ
อ๋อเหรอ
เย็บเย็บต่อกันต่อต่อกันแล้วก็เอามาพันทีเดียว
ค่ะแต่ด้วยสมัยนี้เพื่อความรวดเร็วแล้วก็แม็กแม็กไปเลยค่ะ
ครับ แถวบ้านผมผมก็ใช้ไอ้นั่นนะ ไม้ริ้วมะพร้าวนะ
ไม้กลัด
อ่าเป็นทำเป็นแหลมๆแล้วกัดเสียบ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  นะครับ นี่ครับดูวิธีการฉีกใบตองนะครับนี่เป็น ในโลกนี้มีที่เดียวนะครับเนี่ย
เออก็เป็นการแบบว่ากะประมาณให้มันเท่าๆกัน
นะครับ เห็นไหมครับมีการวัดนะครับเนี่ย
ค่ะแล้วเราก็ตัดตัดหัวตัดท้าย
โดยใช้ มือ นะครับส่วนที่ไม่ต้องการออก
เขาจะทำ
สุดยอดเลยสุดยอดเลยอ้าวครั้งนี้เป็นไงบ้างหนึ่งชิ้นเสร็จไปแล้ว
หนึ่งชั้น
โอ้โหนะครับนี่ครับใบตองครับเนี่ยเป็นภูมิปัญญานะครับสมัยก่อนเขาเขาก็จะใช้แบบนี้แหละ โอเคนะครับเดี๋ยวรอชมขั้นตอนต่อไปนะครับอันนี้ชิ้นที่สองนะครับอ่าชั้นที่สองชั้นที่สอง
ซ้อนแล้ว
ขึ้นมาแล้วครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
เดี๋ยวจะขึ้นไปแบบครูแนนแบบนู้นเนาะ
นะครับ
เดี๋ยวค่อยพับค่อยขึ้นแบบครูแนนแบบนู้น
โอเคนะครับ เอ๊ะสำหรับวันลอยกระทงนี่มันสำคัญยังไงพี่เราลอยเพื่ออะไรครับ
สิบห้าค่ำ
สิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
มันตรงกับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองแต่ เดี๋ยวตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าบูชาพระแม่คงคา
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ขั้นต้นก็คือบูชาพระแม่คงคาที่เรา ได้ทำผิดบางทีก็อาจจะไปเทน้ำสกปรกใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อขอขมาแม่
ครับ อ๋อ อ๋อขอขมาแม่น้ำนะ
คงคา
ใช่ใช่
แล้วก็มันตามสมัยพุทธกาลด้วยเนาะที่นางอะไรทำทำ
ครับ นางนพมาศครับ
นางนพมาศ ทำบูชากระทง
นางนพมาศเป็นคนทำกระทง บูชานะครับ ถ้างานลอยกระทงระดับชาติก็
อันนี้นะคะ
จะไปอยู่ที่เมือง
อ่าเราได้หนึ่งแบบแล้วนะคะ
สุโขทัย โอ้โหสวยครับสวย
ด้านข้างนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ให้รอบเลยนะคะใช่ค่ะ
รอบเลยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ
อ๋อส่วนที่เหลือก็ตัดทิ้งเนาะตัดออกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออเออลืมไป
ตัดออกค่ะ
อ๋อจะได้สวยสม่ำเสมอสวยงามครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ
อ่าเริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้ว
ตอนนี้นางนพมาศกำลังจำแรงนะครับ จำแรงมาอยู่ในร่างครูแนนแล้วนะครับ
ได้แล้วนะคะ
ว้าว amazing amazing my friend นะครับ มีเรามีเพื่อนต่างประเทศด้วยนะครับเราก็ต้องพูดภาษาอังกฤษบ้างนะ อ๋อ นี่นะครับเราทำงานเป็นทีมครับอีกคนก็พับนะครับ
ใช่ค่ะ
อีกคนก็เย็บนะครับ นะครับส่วนทางนี้ก็เย็บแม็กให้นะครับ
ใช่เป็น
อ๋อเราจะขึ้นขึ้นนะครับแนวตั้ง
เราจะขึ้นข้างบน
โอ
หืม
เราจะขึ้นข้างบนละ
้สวยสวย มาแล้วครับเริ่มสวยแล้วครับ
อันนี้นะคะ ชั้นข้างบนเราก็จะทำแบบนี้นะคะ
โอ้โหนะครับ
อ่า เราจะทำสองสองชั้นนะคะ
ได้
เราจะใช้จากใบนี้นะคะไม่ทราบว่ามันเรียกว่าใบอะไร
ครับ นะครับ <laughs> ไม่สวย
ใครเป็นผู้รู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ
ใบหยกนั่นแหละ
นะครับ
หยกหยก
หยกเนาะน่าจะหยกแล้วมันออกเขียวๆเนาะ
หยกอืม
ค่ะ
นี่ครับเริ่มสวยแล้วครับเป็นใบไม้ที่มีความสวยในตัวอยู่แล้วเนาะ
ม้วนง่ายๆนะคะ ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ สวยแบบธรรมชาติค่ะ เหมือนคน
อืม
คือง่ายไปแล้วนะคุณแอนคือคือลาดไปอย่างนั้นคุณครู
ทำเลยค่ะ อะไรคะ
ถ้าจับปีกมันแตกใช่ไหม
ยังไงคะ
จับปีกมันแตก
ใช่ จับแบบนี้แล้วครูแล้วก็ใส่ไปเลย อืมเดี๋ยวมันก็
ง่าย
เดี๋ยวมันก็สวยของมันเองอะค่ะ เออ อ้าว ประลอง เยี่ยมมาก
ขูดทรายมาเอาซิมันจะทำกระทงให้น้อง ถ้าว่าเรามีไง
โอ้ว้าว
เราได้รอบหนึ่งแล้วนะคะหนึ่งชั้นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทำชั้นที่สองต่อไปนะคะ
สวยแล้วครับสวยแล้วหนึ่งชั้น โอ้โหครับสำหรับกระทงของเรานะครับก็เสร็จสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามมากเลยนะครับนี่ครับเป็นฝีมือของคุณครูแนนนะครับคุณครูแนนแล้วก็คุณครูลาหุนแล้วก็ป้าลองนะครับช่วยกันทำนะครับเข้ากับเทศกาลลอยกระทงในปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ นะครับนะครับใน คลองน้ำนะครับใกล้ๆโรงเรียนนี่แหละนะครับ ซึ่งไม่มีใครจัดงานนะครับเราไปลอยกันเองตามธรรมชาติสวยๆนะครับนี่ครับสวยไหมครับสวยไหมครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับเราทำจากวัสดุธรรมชาติง่ายๆนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับ wangkham family ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ